สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามมื้อเช้าเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะหลังจากที่ไปตัดหญ้ามาแล้วเนาะค่ะก็เอามาให้งัวแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง งัวช่วงนี้ได้กินหญ้าหลายก็กำลังเหลี่ยมขึ้นแน่แล้วล่ะจ้าหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนาะค่ะหน้าแล้ง ก็กินหญ้าแบบ บ่ได้หลายแฮงเนาะค่ะเพิ่นก็ อยากสิจ่อยแน่เนาะค่ะช่วงนี้มีแต่คนมาเบิ่งอยู่คอกเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยงัวช่วงนี้กำลังตึงเนาะเพิ่นว่าแม่นจ้ะพี่น้องงัวช่วงนี้เพิ่นก็ได้กินหญ้าหลายแน่อัดซีดหลายๆก็กำลังพากันเหลี่ยมแบบนี้ล่ะจ้ะ เบิ่งค่ะพากันกินหญ้าอันนี้ก็เป็นรถที่สองเลยเด้อจ้ารอบที่สองเนาะค่ะที่แม่เก๋ได้ไปตัดมาให้เพิ่น พี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋สิพามาเบิ่งงัวหน่อยตัวนี้จ้ะเกิดปัญหาอีกแล้วจ้าช่วง เอ่อสายๆจังน้อยพุ่นล่ะค่ะหมอเพิ่นจังสิมาเนาะค่ะเพราะว่าโทรบอกหมอเพิ่นแล้ว งัวน้อยตัวนี้เจ็บขาจ้าก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะว่าสาเหตุเพิ่นเป็นจากหยังเมื่อวานเพิ่นก็อยู่ดีๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะเจ็บขาแล้วก็บ่ยอมบ่ค่อยกินหญ้าค่ะนี่ค่ะ ขา ด้านนี้เนาะค่ะนี่เพิ่นก็อยากสีบวมๆแน่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็ต้องให้หมอเพิ่นมาเบิ่งเนาะค่ะว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยัง เพราะว่างัวน้อยตัวนี้ก็บ่ได้เป็น lumpy skin ก็บ่ได้เป็นโรคอิหยังเมื่อวานเพิ่นก็หาวดีดีเด้อค่ะ หาวดีก็กินยาดีปกตินี่ล่ะจ้าเบิ่ง พอ เมื่อกี้เอาหญ้ามาลงห้างปกติแล้วเพิ่นก็ สิลุกขึ้นมากินอย่างไวพุ่นล่ะจ้าแต่อันนี้ก็กินแน่อยู่ค่ะแต่ก็กินน้อยเนาะค่ะก็เลยโทรไปบอกหมอแล้วหมอเพิ่นก็ว่าสิมาเบิ่งให้ นี่ล่ะค่ะวิธีการเลี้ยงงัวเนาะค่ะบ่แม่นว่าเอาหญ้าให้แล้วก็แล้วเด้อค่ะเราก็ต้องซ่อมเบิ่งอาการงัวนำเนาะค่ะส่วนอ่างัวแม่ตัวนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ กำหนดคลอดก็สิ้นเดือนนี้ล่ะค่ะพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะว่าเพิ่นสิออกตามกำหนดบ่แต่ท้องเพิ่นก็ใหญ่ๆค่ะพี่น้องสังเกตเบิ่งค่ะ ข้าวนมก็กำลังลงแน่แล้วเนาะค่ะ เว้าเรื่องกินหญ้านี่กินหลายหลายเนาะค่ะ งัวตัวนี้แม่เก๋ก็ได้มาเป็นงัวลูกกระทบ ไปเห็นเพิ่นเทื่อแรกว่าพี่น้องถืกชะตาแฮงแม่เก๋ก็เลยได้ซื้อมาเนาะค่ะ มาอยู่คอกของแม่เก๋เพิ่นก็ได้ให้ลูกนี่ก็ สามตัวแล้วค่ะ สามตัว ตัวที่สามนี่ก็คืออยู่ในท้องนี่ล่ะจ้าส่วนสองตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็มีตัวผู้อ้อยต้อยค่ะพี่น้องถ้าเบิ่งรอบนี้เนาะค่ะว่าเพิ่นสิให้แม่บ่ เบิ่งไก่ค่ะพี่น้องไก่ตัวนี้ไล่จับเข้าคอกก็บ่เข้าเด้อค่ะมาวนเวียนๆอยู่กับคอกงัวนี่ล่ะจ้ามื้อใดวุนี่พอสาลีสิได้เอากระทุนยิง มันต้องสังหารสักมื้อละค่ะจับยากๆแบบนี้เนาะค่ะ งัวแม่นี่ก็ดีจังหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเท่าที่แม่เก๋เลี้ยงมาเพิ่นกินหญ้ากินไสก็ขี้นั่นเหี่ยวนั่นเนาะค่ะ ส่วนหม้องที่เพิ่นนอนก็สิแห้งค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนี่บ่มีไปเหี่ยวไปขี้ใส่เด้อค่ะพี่น้อง แห้งดีดีเนาะ จังที่เห็นเลย หลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ที่ฝนบ่ได้ตกลงมาก็ ช่วงนี้หญ้าก็เริ่มสิแห้งๆแน่แล้วเนาะค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเป็นตาลิโตนลิโตน ยืนซื่ออยู่ เพิ่นต้องบ่สบายสักอย่างล่ะเพราะว่าน้ำตางัวมันไหลไหมคะพี่น้อง ถ้าน้ำตางัวไหลนี่ก็แสดงว่างัวเพิ่นนี่ต้องป่วยเนาะค่ะต้องมีอาการหยังสักอย่าง นี่ล่ะค่ะช่วงเช้าก็สิเอาหญ้ามาให้แบบนี้แล้วก็คือเสร็จภารกิจแล้วก็คือแม่เก๋ก็จะได้เข้าบ้านแล้วค่ะ การเลี้ยงงัวก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะสำหรับแม่เก๋ก็เอาหญ้ามาให้ก็เอาน้ำมาเติมให้เพิ่นให้เต็มเนาะค่ะที่นี่งัวกินอิ่มแล้วแล้วเพิ่นก็สิพากันนอน ช่วงยามมื้อเที่ยงก็บ่ได้มากวนนะคะคนย่างกายก็บ่มีลุกเด้อค่ะงัวถ้าเพิ่นอิ่มแล้วเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะก็คือภาพบรรยากาศของว่าของเมื่อกี้สำหรับเช้านี้เนาะค่ะพี่น้อง เอาบ่แล้วก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของแม่เก๋นำเด้อจ้าสำหรับคลิปของแม่เก๋ในแต่ละมื้อก็มีแต่ภารกิจเลี้ยงงัวนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวอีกจังหน่อยก็คงจะพาเข้าสวนเกษตรของพ่อสลีตอนนี้เพิ่นก็กำลังอัปเดต สวนของเพิ่นอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็กำลังเฮ็ดใหม่เดี๋ยวสิพาไปชมมื้อหลังเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้หรือว่าเช้านี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้จังใดก็ สวัสดีค่ะ